The tunnel grew colder. Miller and I were close to the surface now. Soon we would climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was nearly at the end. But would I have the courage?
Hey,
เฮ้ยอาจยง
Artyom,
ตอนที่นายออกจากสถานี
when you left your home station, do you ever think we'll end up in a place like this?
หนีบ้านเกิดมานาย เคยคิดว่าเราจะลงเอย ในสถานที่แบบนี้บ้างไหม
Not knowing whether we were about to save our world
ไม่รู้ว่าเรากำลังจะช่วยโลกหรือลงนรก
or send it straight to hell.
จับไว้
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
เราผ่านค่ายทหาร ข้างหน้าก็ถึงพื้นดินแล้ว
Shh, тихо, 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 тихо.
เบาๆได้ยิน ไหม
Something's moving in the next room.
มีบางอย่างเคลื่อนไหวในนั้น
Open the gate, I'll cover.
เปิดประตูเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้ สวัสดีครับผม josave TV อาจจะอ่านติดๆขัด
Shit is always breaking down.
เวนเอ้ยพังอยู่เรื่อยเลย
Use the auxiliary hand system to open the gate.
ลองใช้ตัวหมุน มือเปิดประตูดูสิ รับทราบครับ แน่นอนผมอ่านติดๆขาดอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องนะครับ จะพยายามอ่านให้เร็วและชัดชานไหนอะไอตัวขยับ
Artyom,
อาจย มดูตัวพวกนี้หน่อย
check those crates for ammo and medpacks.
เพื่อเจอกระสุนกับกล่องยา แน่นอนว่าผมเล่นมา 30 20 ครั้งละไอ้ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งเปิดตู้ฮะเดี๋ยวมันไปต่อ ค้นอะไรให้เรียบร้อยฮะตอนนี้ค้นไปก็ไม่มีอะไร
Ready, Artyom? Follow me.
พร้อมไหมอาจยมตามฉันมา โอเค
Okay. Up we go.
รีบขึ้นไปโอ้โห
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
เหมือนจะไม่มีใคร อยู่นะ
Before we hit the surface, put your gas mask.
ก่อน ขึ้นไปบนพื้นดิน ต้องสวมหน้ากากกันแก๊ส
Without it, goldfish outside is wall. Almost there.
เราใกล้ถึง แล้ว
This is the Korolev Performance Room.
นี่คือห้องโถง
It's very close to the tower.
อยู่ ไม่ไกลจากหอคอย ถือปืนขึ้นมาเร็ว
Suki,
พวกมันมาแล้ว
here they come.
ไม่ต้องห่วงฮะ เนี่ย อย่างเท่ โอ้โห เพื่อนโดนฮะ จบแล้วเหรอ
Let's give it a pull.
มาช่วยฉันดึงหน่อย ไหนอะ อาร์ตยงมาช่วยกันหน่อย
Artyom, let's pull together. You ready?
นายพร้อมนะ
Pull!
ดึง ดึงอีกแรงอีกเลยได้แล้ว
Let's move out.
ออกไปกันเถอะ แน่นอนว่าเกมมันไม่มีภาษาไทยฮะ
And here it is,
นี่แหละอัดยงเป้าหมายของเรา
our goal.
ลึกสายอุมันได้ยินแล้วตอบด้วยเปลี่ยน ได้ยินชัดแจ๋วเลยเปลี่ยน เราอยู่ที่หอคอยแล้วขอย้ำเราอยู่ที่หอคอยแล้ว คนของเราออกมาหรือยัง รับทราบเราได้ทำการติดต่อแล้วพวกเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆ
Roger, we'll contact you
รับทราบเราจะติดต่อไป หลังเมื่ออยู่บนหอคอยแล้วเปลี่ยน
Let's go, the others should be any minute.
ไปกันเถอะคนอื่นน่าจะมาแล้ว วิ่งฮะ หอคอยนี้ฮะที่เราต้องไป ปิดประตูมีมารยาทด้วย
Glad to see you, Colonel.
ดีใจที่ได้เจอนะครับผู้พัน
Did you hear that?
ได้ยินนั้นไหม
Listen.
ฟังสิ
What the hell is it?
บ้าอะไรวะนั่น
Form a circle!
ตั้งรับ ใจเย็นไว้
Watch your
ระวังหลังด้วยไอ้หนู
Okay.
โอเคโอเค เรื่องจะยากกว่า ห้องสมุดอีกนะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางดงสัตว์กลายพันธุ์
On my mark.
ผมจะสังเกตว่าทำไมเพื่อนโดนถีบ เนี่ยคนเนี้ยชอบโดนถีบคอยดูนะ น่าโอ้ย ต้องคุ้มกันคนนี้ฮะ เฮ้ย แทง แทง โอ้ย
Life was never easy in the tunnels,
8 วันก่อนหน้านี้ชีวิตในอุโมงค์ไม่เคยง่ายเลย
but it was our home.
แต่มันคือบ้านของเรา
There was comfort in its routines, in
มีความสุข ในกิจวัตรประจำ วันไป
seeing the same people day after day.
การพบ ผู้คนเดิมๆวันแล้ววันเล่า
But since the mutant attacks had escalated,
แต่ว่าการโจมตีของสัตว์กลายพันธุ์ทวีความรุนแรง
fear ruled the station.
ขึ้นไปเรื่อยๆ ความกลัวจึงเข้าครอบงำสถานี
I had just turned 20 and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter
ผมเพิ่งอายุ 20และนึกไม่ถึงเลยว่า จะเกิดอะไร ขึ้น ในเช้าวัน ที่
arrived at the barricade.
ฮันเตอร์เพื่อนของพ่อเลี้ยงมาถึงด่าน
Artyom,
อัดยง
<laughs> awake at last, I see.
นายตื่น สายวันนี้
Hunter's on his way in.
ฮันเตอร์กำลังมาเขาน่าจะมีข่าวจากสถานีอื่นมาบอกมาเร็ว
He should have news from the other stations. Come on.
แน่นอนว่าผมอ่านติดขัดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วย
Let's go, Artyom.
ไปกันเถอะอัดยม
Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not giving up.
Alex.
What's your plan for the town?
อเล็ก
Yes, Nikolai?
ไงนิโคลาย
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
สถานี นี้จะอยู่ได้อีกไม่นาน
We must do something.
ถ้าเกิดการโจมตียังไม่หยุดลง
What more can we do?
เราทำอะไรได้อีกล่ะ
We'll see what Hunter says.
มาดูกันว่าฮันเตอร์จะว่ายังไง
Sergei, have you seen my Sergei?
กระตุก เล็กน้อย
Hello, Artyom.
เอ้า
Another patrol was attacked last night. The hospital's full.
Mommy, do we need to wait
Let's go, Artyom.
The
long?
เป็นเธออัดยง
situation's under control.
No visitors.
What about Alexei? He was at the outpost.
Peter!
Oh, that's you.
Leave him alone. He's been wounded. Alexei was in the battle. Has anyone seen him? The captain said he was okay, but
Come on, Alex. Hello, Artyom.
hope he's alive.
How are the wounded?
คุณเจ็บเป็นยังไงบ้าง
Not much.
ไม่ค่อยดีเลย เมื่อเช้านี้เสียชีวิตไป2 รายไปแล้ว
Dark ones do not care.
<laughs> พูดไม่ได้
Damage victims' mind.
ติด ลิ้นมันติดลิ้น
Sooner or later,
ลิ้นไปไม่ทัน
leads to death.
เสียชีวิตไป2 ราย มันติดลิ้นนะฮะ เสียฉากนี้ช่างเถอะ <laughs> เขินเลย โอ้ยปิดประตูเหอะ เสียงคนร้องซะวะ ผมจะตั้งใจอ่านให้เร็ว แล้วก็อ่านที่เป็นเนื้อเรื่อง
It's Hunter.
ไม่รู้ว่าอันไหนเนื้อเรื่องเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง อาจจะยากหน่อย ผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะผมไม่ได้เล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง บ่อย
Welcome to Exhibition, Hunter.
ยินดีต้อนรับสู่
Thanks. Now close your gate.
ขอบใจปิด ประตูได้แล้ว
It's been a long time.
หายไปนานเลยนะฮันเตอร์
Good to see you, Alex.
ดีใจที่ได้เจอนะอเล็ก
Hello, Artyom.
สวัสดีอัดยม
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
ฮันเตอร์ ช่วงนี้มี เกิดอะไรขึ้นบนโลกข้างนอก บ้าง
Not much.
ก็ไม่มากหรอก
Most of what I hear is about exhibition and the undead infesting your tunnels.
ที่ได้ยินมาส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับ นิทรรศการละพวก
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
อายม ฉันเจอคนขาย
I thought of your wall.
การ์ดนิวยอร์ก โอเคครับ
These are not the usual mutant creatures.
นี่มันไม่ใช่สิ่งมี ชีวิตกลายพันธุ์
This is something else. What the hell? Something much worse.
บ้าอะไรวะนะ
Dark ones.
Dark One ไม่ว่าพวกมันจะเป็น
Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
ตัวอะไร คติประจำใจฉันก็ คือ
If it's hostile,
ถ้ามันไม่ เป็น มิตร
you kill it.
ก็ฆ่ามันซะ
Ones do not. Shit. Just what we needed.
สัตว์กลายพันธุ์บุกฮะ มีผู้บาดเจ็บอยู่ห ลังกำแพง
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and I...
เฮ้ยชี้หน้า
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
พ่อชี้หน้า
Damn, they never come this far into this station.
แม่งเอ้ยพวกมันไม่เคยมาไกลถึงขนาดนี้คงเป็นเพ่อโรง
It's the hospital.
พยาบาล
They smell the blood.
พวกมันได้กินเลือด ช่วยไหมฮันเตอร์ คงไม่ต้องช่วยหรอกฮันเตอร์เก่ง หามุมอยู่ฮะ โอ้ จิบหายแล้ว
Artyom, are you all right?
อายม นายโอเคไหม
Of course.
แน่นอนเขาเป็นนักแม่นปืนอยู่ แล้ว
He's a dead-eye shot, this one. No dark ones here.
ไม่มีดักวันอะไรทั้งนั้น
Just the usual tunnel trash.
ก็แค่ไอ้ขยะ ในอุโมงค์
Even when you don't see them,
ก็นายยังไม่ เคยเห็นมัน
the Dark Ones are there.
พวกดักวัน
Fear.
มันอยู่ที่นั่น
That's their weapon.
ทำไมพวกสัตว์ ประหลาดพวกนั้นวิ่งไป
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
มา ในอุโมงค์อย่างกับหนู หรือดักวัน
Dark Ones are not simple mutants.
ไม่ใช่พวกไก่พันธุ์ธรรมดา
They're Homo novus, the next step in evolution.
พวกมันคือโฮ โมโนวัน เป็นอีกขั้นของการกลาย พันธุ์
You've heard about survival of the fittest?
นายอาจจะเคยได้ยินมาว่า
Guess what?
คนที่เก่งที่สุดเท่านั้นถึงจะ
We lost.
อยู่รอดใช่ไหม
What's happened to you, Alex?
เกิดอะไรขึ้นกับนายอเล็ก
You can go like lambs to the slaughter.
นายจะยอมแพ้แล้วออกไปตาย ก็ได้นะแต่ฉัน
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws.
จะสู้ด้วยทุกอย่างที่ฉันมี
And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
ไอโฮโม โนวัน อะไร นั่นน่ะ
You think you're some old movie cowboy?
นายคิด ว่านายเล่นหนังคาวบอย
Have a look at them. 10 soldiers trained in combat.
อยู่หรือไง ดูให้ ดีซีฮันเตอร์
Bodies broken, their minds gone.
ไอพวก Dark One
They destroyed the outer guard post! The devil knows what's happening out there
มีแต่ ปีศาจที่รู้ว่า
beyond your perimeter.
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น นอกเขตชายแดน
I must go and recon the situation.
ฉันต้องออกไปดู
Listen carefully, Artyom.
สถานการณ์ ฟังให้ดีนะอายม
If I'm not back here by morning,
ถ้าพรุ่งนี้เช้าฉันไม่กลับ มา
you must get to police station and find a man named Miller.
นายต้องไป ที่สถานี โปลิส แล้วหาคน ชื่อมิลเลอร์
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels.
บอกเขาไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน และ
Show this to Miller so he knows I've sent you.
เอานี่ไปให้ มิลเลอร์ดูเขาจะได้รู้ว่า
I trust everything to you, Artyom.
ฉันส่งนายไป และเชื่อมั่นในตัวนายนะอายม
Don't let me down. If we are to survive,
ถ้าพวกเราจะเอา ชีวิตรอด
this threat must be eliminated,
ต้องกำจัดภัยคุกคาม
no matter the cost.
นี้ให้จงได้ ไม่ว่าจะแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม
Eliminated. Understand?
ต้องกำจัดมันซะเข้าใจนะ
Hunter did not return.
บทที่1การเดินทาง
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis,
ฮันเตอร์ไม่ได้กลับ มา มันไม่ง่ายเลยที่ จะ หาข้ออ้างออกจากสถานี
but I had given my word.
และเดินทางไปยังโปลิส
I learned that the caravan was heading to Riga the next day
แต่ผมก็รับปากไว้แล้ว ได้ยินมา ว่า
and needed guards.
มีรถคาราวานที่
I signed on for the ride.
ไปลิก้าในวันพรุ่งนี้ และต้องการผู้คุมกันผมจะไปก็แล้วกัน
Не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
อืม
Hey, that's some nice music. Hey, where did you get that record?
Sick and tired of this shit! Why do I put up with it?
All right, then try something else now.
Mom
How about... I know. How about a house where you'd like to move with your mom and dad?
Oh yeah.
Dirt everywhere. Just dirt.
Look who's talking about dirt. Walking around and leaving those dirty footprints everywhere.
There will be an assembly at our station to
Didn't I ask you to stay close?
God, how can this be?
Hey, let's go!
เออ
Come on, son.
เจเด็กน้อยชวนนะ
Drunk again. Get the hell up, you slob.
What should Daddy get you?
ขอสนสักนิดนะ
You drink like there's no tomorrow. And there won't be if you don't get your ass home.
Hello, Artyom.
แงโยมนายอยากได้ปืนไหม
Okay,
เอาล่ะเดี๋ยวฉันให้ดู
Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory.
ปืนกลมือ ปืนกลมือเริ่มกล้อง 5.45 ผลิตในคลังแสง มันยิงไม่ค่อยแม่นนะ แล้วก็ร้อนเร็วสุดๆ
Use short bursts, Artyom.
นี่ทีละชุดนะ อาโยม
Help yourself to some ammo too.
มันจะช่วยประหยัดกระสุนได้
Here's a universal charger
อันนี้ ที่ชาร์จ
to keep the battery powered.
แล้วก็หน้ากากกัน
And a gas mask.
แก๊ส
Put it on if you crossed any radiation hot zones.
ให้มันไว้เวลา นายไปใน พื้นที่ที่มี
Or,
การ แพร่รังสี
God help you, go up to the surface. Army issue first aid kits, just in case.
กองทัพ ต้องเดินด้วยกล่องพยาบาล ครับ โอเค
Okay, you're supplied, my friend.
นายมีของ พร้อมแล้ว
Feel free to try out your weapon on my firing range.
หรือจะมาลองยิงปืนดูก็ได้นะ
And you try not to stick out your head too much, okay?
และอย่าไป หมกมุ่นมาก นักล่ะโอเคนะ ไม่อะไม่เคยเข้าไปแล้วครับ เสียกระสุนฟรีไปกล่องหนึ่ง
Do you think one day we could go back up to the surface? I've never seen Moscow, just the old pictures.
ขโมยกระสุนนะฮะ
Moscow's gone.
มันขึ้นเตือนงี้แปลว่าเราก็ต้องเป็นคนชั่วเหมือนกันเนี่ย
Hi, how are you, Artyom?
St. Petersburg, Minsk,
People might have survived somewhere else.
Come in, son.
เข้ามาสิลูก
You're ready to set off.
พร้อมจะออกเดินทางหรือยังล่ะ
Good.
ดีเลย
You've probably heard that our station is creating an alliance with Riga.
นายน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะว่า สถานีของ เรา
We're sending them a couple of rail cars with humanitarian goods,
กำลัง สร้าง พันธมิตรกับ ลิก้า เรากำลังจะส่ง
some weapons, and some miscellaneous gear.
รถ
That's the cargo you'll be looking after.
ราง 2-3 คัน พร้อมสิ่งของทั่วไปอาวุธและ
It's not a very long trip. It should not be too hard.
อุปกรณ์เสื้อผ้า
Artyom,
อาร์ตยมก่อนจะไปนะ
one thing before you go.
ฉันเห็นว่านายเป็นห่วงฮันเตอร์
I can see that you look up to Hunter, but a ranger's life is
แต่ชีวิตคน พวกเขาบ้าบิ่นแล้วก็เดิน
different than ours. They are reckless, even violent by nature.
แล้วเต็มไปด้วย อันตราย ตามธรรมชาติมัน
There's nothing to be gained by playing the hero,
ไม่ใช่เรื่องที่ จะ ทำตัวเป็นฮีโร่
so stay clear of trouble.
เพราะ งั้นอยู่ห่างๆ
See the caravan to its destination and come home as soon as possible.
ปัญหาเข้า ไว้
Goodbye, my boy.
พารถไปยังจุดหมาย โชคดีนะลูก ขอบคุณครับ ขอโทษที่ผมอ่านไม่ทันนะ มัวแต่ซึ้งกับคำพูด
Hello, Artyom, how are you?
Hi, Artyom. How about the Pigler? A mighty fine bet, I must say.
นายมทางนี้มา
Привет!
ว่าไง นายพอแล้วใช่ไหม
So you're ready to move out? Are you ready? Well, let's go then.
พร้อมแล้วนะ งั้นไปเถอะ
Fight a man in that thing and go home. Imagine that your invention was the number one movie.
งั้นไป กัน ผมไปเถอะเฉยเลย
It's worse than being a doctor who invented it.
ต้องบอก
You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one.
นายนั่งตรงนั้นไป อาร์ตยมแล้วก็
Did anybody forget anything?
ยูจีน ไม่เคยลืมอะไรไหม
So, you got your gear? Let's go then.
นายได้ของมาครบหรือ ยัง
Hey guys, going to Riga?
เฮ้ยพวก
Yeah, we are.
Can I get a lift?
ฉันไม่ได้ไหม
Sure, but no free rides.
ได้ สิแต่ไม่ได้ ฟรี
You'll have to pull the lever sometimes.
นายช่วยดึงคันโยก
I can do that.
ฉันทำได้
Let's go then.
งั้นขึ้นมาเลย
Alrighty then.
เอาละ
Good luck to everyone staying home, and to us too.
ขอให้ทุกคนที่อยู่ บ้านโชคดี
Boy,
Let's go.
good luck to us.
So, are you ready to finally be somewhere else?
Oh, Artyomka! Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes, anyway. Should be fun. More dangerous, even better, right? <laughs>
It was the first time I had left the safety of my home station.
การ ไล่ล่านี่เป็น ครั้งแรกที่ผมได้ออก จากพื้นที่ปลอดภัย ของสถานี
It troubled me that I hadn't told my stepfather the truth.
ของบ้านของผม ผม ลำบากใจมากที่ไม่ได้บอก
I would not
ความจริงกับพ่อเลี้ยง
be heading straight back from Riga.
คงจะไม่ได้กลับมาจากลิก้าแน่ๆ
But Hunter was depending on me.
แต่คำมั่นฮันเตอร์ขึ้นอยู่กับผม โยกไป โยกไป
So, where you from?
เมื่อกี้หัวโขก
Riga, I'm making the rounds, buying merchandise.
อันนี้ผมจะไม่อ่านนะ เพราะผมเล่นอย่างเงี้ ยมาประมาณ
Well, I bet you've seen a few places then.
20-30 แล้ว
Yeah, the market is right next to Riga, and that's a
Go, go, go!
มันพูด กันเยอะมาก
big metro already. I used to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck.
แล้วหันไปก็จะมีเด็กน้อย อ่ะ
That or being from Hansa.
Wow, I'd love to ride that thing.
How come?
Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations.
But doesn't welcome outsiders. And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits. And these guys are really going at it lately. If they're not fighting everyone else, they're warring with each other. Worst thing that I've ever been through was Sevastopolskaya. Actually, I didn't even reach the station itself.
Strange.
I was suddenly overcome with fear. I just ran away.
Slow down, guy.
ช้าก่อนพวก
Peter, what's up?
ปีเตอร์มีอะไร
A military caravan got stuck near Alexeyevskaya.
รถรางคาราวานทหารไป ติดอยู่
A tunnel collapse or other shit.
ตรงอเล็ก
You have to use a service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
เตเยฟ กา น่าจะอุโมงค์ถล่มหรือไม่ก็
Ah, fuck. I hate this tunnel.
โอ้ป่าเอ้ยฉันเกลียดอุโมงค์นั่น
All right, Peter,
ก็ได้ปี เตอร์
open up the gate.
เปิดประตู เลย
No point being stuck here forever.
ที่อยู่ที่ นั่นต่อไปก็ไม่เอา
Why? Well, what's wrong with the tunnel?
ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นกับอุโมงค์นั่น
Well, it's an ordinary tunnel.
ก็มันเป็น อุโมงค์ธรรมดาล่ะ นะอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
Not as well lit, maybe. I went through that last month and, well,
ฉันเคยผ่านไป เมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็
I just don't like it,
ฉันไม่ชอบมันหรอก
that's all.
แค่นั้นเอง พี่
Have a safe trip.
We're riding a handcar and we're armed,
เรานั่งรถ ราง
so I think we'll make it there okay.
ติดอาวุธพร้อม อ๋อ นี่เตรียมกระสุนพร้อม เดี๋ยวนะ บอกให้ยิงตะกี้ให้มาแค่2แม็กเองเหรอ
Oh, damn, that's my head.
แม่งเอ้ยเจ็บหัวว่ะ ใคร เจ็บหัวโขกอะไร
If you help push the lever,
ทนาย ช่วยโยก
we'll get there sooner.
คันโยกแล้วก็
Okay, Eugene, you go help the men.
โอเค ยูจีน
We should move faster here.
นายไปช่วยเขา หน่อยเขาต้อง ไปให้เร็วกว่านี้
You watch the back, Artyom.
Sure, I'll help.
ได้เลย เดี๋ยวฉันช่วย
That way we'll get to Riga in no time, right?
ทีนี้จะ พาเราไปถึง
Now, we should get out of here sooner.
ตอนนี้ เราควร รีบ ออกไปจากที่นี่
It's scary when they're around.
ให้เร็ว เลย
And I pity them.
มันน่ากลัวจริงๆ
Them?
พวกมันเหรอ
Who them?
ใครล่ะ
Can you hear them weep?
นายเคยได้ยินพ
What do you mean, them?
วกมันอะ
What are you talking about?
พูดถึงอะไรเนี่ย
What the hell is going on,
นี่นายหมายถึงใคร
Boris?
พวกมันอะ
Boris!
พูดถึงอะไร
Boris!
What's happening to me?
เกิด อะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
Oh,
โอ้ยหัวฉัน อาร์ตยง
My head!
นี่มันอะไร
Artyom! What is it?
อาร์ตยง ทางนี้
If we are to survive,
ถ้าพวกเราจะเอาชีวิตรอดต้องกำจัด ภัยคุกคามนี้ให้จงได้
no matter
ไม่ว่าจะแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม ต้องกำจัดมันซะ ตัวอะไรวะนั่น
What the hell's going on?
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเวรแล้ว
Wake up, people!
ตื่นแล้วพวก
People! Wake up, for Christ's sake!
เฮ้ย พวกตื่นเร็วให้ตายสิบ
Boris!
ลิสบลิส
Boris, wake up, Boris!
ตื่นสิบลิสแม่งเอ้ยไม่ดีแล้วแบบนี้
Ah!
อ้าพระเจ้า
Shoot them!
ยิงมันเลย
Shoot them, interlopers, come on!
ได้ยิงปืน
Save me! Save me!
ปืนลูกหมดแล้วไอ้บักแค่แม็ก เดียวเอง ไปทางมีดเลยอายมเอาปืนลูกซองฉันไป โอ้ยเพื่อนโดนเขมือบไปแล้ว ใช้ประหยัดไม่เคยใช้เป็นฮะ ใช้แบบสิ้นเปลืองใช้เป็น
Conserve the ammo, Artyom! Conserve the ammo!
ประหยัดกระสุนไว้นะอัดยม ยิงไปแล้วก็บางทีก็บักนะครับยิงไม่ตุย บักเป็นเรื่องปกติ
We're almost at the roadblock! Just a little bit
เรา เกือบจะถึงแล้วอีกแค่นิดเดียวเร็วเข้า เฮ้ย มาถี่เกิน วิ่งอัดยม เขายังรอดอยู่มาตรงนี้เร็วเข้า อย่าเพิ่งใช้ปืนพ่นไฟนะขอร้อง ร้อนเอาเรื่องเลยนะ ต้องหาอะไรดื่มหน่อยแล้ว
Need a drink.